ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพรพารวยเนาะค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาตามต่อ ปู่ลึกลับเนาะค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วเข้าเต็มๆเนาะค่ะ แต่ว่าสิเป็นโตกันก็เป็นหนึ่งเจ็ดค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ เข้าเต็มๆค่ะ กะบ่พลาดที่สิมาตามต่อเนาะค่ะ ว่าพระอาจารย์เพิ่นได้โตใดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทั้งช่องเด้อค่ะ พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ค่ะบัดนี้เฮามาไปกราบพระอาจารย์พร้อม ๆ กันเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพร อ่า เอาเอาร่วมกันรถก็ได้
ค่ะร่วมกันก็ได้ค่ะ
เอาร่วมกันแต่ว่าเอาตัวอ่า
ที่มาที่ไปก่อนก็ได้ค่ะอาจารย์
อ่า ตอนงวดตอนวันนี้อาจารย์ได้ไป นะทางขึ้น ทางขึ้นปู
อืม
เนาะทางขึ้นปูแต่ว่าก็ได้ไปจัดทำความสะอาดก็มีคลิปนั่นก็ลงอ่า ลง YouTube ลงคลิปลงเบิกทรัพย์กับโอปอแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์จำแต่ว่า จุดธูปเสี่ยงทายนั่นก็พอจำได้อยู่
ค่ะ ได้ตัวใดค่ะ
อ่าก็มี อ่า
ธูปเสี่ยงทายค่ะ
หก เก้าแปดถ้าที่จำบ่ผิด
อืม
ก็เบิ่งเบิ่งเส้น
อืม
เพราะว่าก็มี ก็เพิ่นไปหลายคนก็เห็นหลายตาเนาะก็ร่วมร่วม้กันว่าง่ายๆแต่ว่าจุดธูปมันสิได้ตัวนี้
โอ ค่ะ ค่ะ อืม
หกเก้าแปดแต่มื้อนี้อาจารย์ได้ไปเลยกลับมามื้อนี้อาจารย์ได้ไป บ้านของอาจารย์
อืม
ไปเบิ่งภูมิก็ ไปทำความสะอาดทำหยังเบิ่งเพราะว่างวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้าอยู่
ค่ะ
หม้องนี้ของเพิ่นก็เข้ากันตรงกันเพิ่นก็เข้าเจ็ดหนึ่ง
อืม
แต่งวดนี้เบิ่ง อาจารย์ได้ เดี๋ยวเบิ่งขอขอเบิ่งกันแป๊บนึง
ค่ะ ซึ่งหนึ่งเจ็ดงวดที่แล้วได้มาจากไสค่ะค่ะ
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์เนาะ
แม่นสิเน้นขันน้ำมนต์
สิเน้นขันน้ำมนต์
อาจารย์สิเน้นอาจารย์เคยบอกก็บอกลง YouTube อยู่ว่าของอาจารย์สิเน้นขันน้ำมนต์
ค่ะ
แม่ตะเคียนหรือธูป
ค่ะงวดนี้แม่ตะเคียนมาไป
ยังยังอาจารย์ยังบ่ทันไป
บ่
เพราะว่าสิรอกลางๆรอสิรอใกล้ๆค่อยสิไป
อืม บ่หอมห่วยๆมาแล้วติงวดนี้
อ่า อ่าภูมิบ้านพระลึกลับก็สิได้สามสองห้า
อืม
อืมสองหก และจุดธูปนั้นเสี่ยงทายได้หกหกสอง
อืม
หกยัง
หกหกสอง อืมเฉพาะมื้อนี้
จ้ะ
อืม แต่ว่าเลขวิ่งอาจารย์ปล่อยเก้าไปแล้ว
อืมวิ่งเก้าเนาะค่ะเนาะ
วิ่งเก้า
ถ้าผู้ใดมักวิ่งเนาะค่ะเนาะ
นี่เพราะงวดงวดก่อนอาจารย์ปล่อยว่างแปดไว้
อืม
ว่างแปดไว้
อืม
งวดก่อน
ค่ะ วันนี้ก็
ว่างก่อนเพราะว่าต้องงวดกะ แอดกากับแอดโชคก็มา
อืม
มา มาก่อน
มาก่อนหมู่เนาะ
มาก่อนหมู่เลยอาจารย์ตัวใดวิ่งก็เลยวิ่งเก้าไป
อืม
งวดนี้วิ่งเก้า
อืม
อืม
วิ่งเก้า
เพราะว่า เลขอันไปทางขึ้นปูนั่นกะสิ กะสิมีประมาณนี้
ค่ะ
อ่าสิมีประมาณนี้ แต่ว่าก็หลายตาก็เห็นบ่คือกันตาก็ลงหลาย แต่ ของอาจารย์นี่อาจารย์สิเน้นขันน้ำมนต์ของอาจารย์
ค่ะ ขันน้ำมนต์นี่สิเฮ็ดมื้อใดคะอาจารย์
ก็เลาะใกล้ๆพุ่นล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสิแจ้งทีหนึ่ง
อืม ค่ะ
เลาะก็สิประมาณวันที่สิบ เอาเดี๋ยวเบิ่งก่อน
เป็นเบอร์โทรแม่บ่พระอาจารย์ได้เบอร์โทรไหม พระอาจารย์มีเบอร์โทรเขาหน่อยบ่ฮะ
บ่มี
บ่เอาจดขอขอเบอร์โทรพระอาจารย์มาค่ะ
วันที่ วันเสาร์ วันที่เก้าวันเสาร์ น่าสิเป็นวันอังคาร
อืม
วันอังคารที่สิบสองก็สิเริ่ม
อืม
อืมสิเริ่ม
ของฝากไว้พระอาจารย์ของพรพารวยแล้วบัดนั้นค่อยพรค่อยสิขอของอาจารย์ดอกแต่ว่าบ่ได้ขอแจกขอเอาซื่อขอไว้แต่โทรหา <laughs>
อ่า อืม เอาเบอร์อาจารย์ก็ศูนย์หกสอง สองหนึ่งสอง สี่เก้าแปดเก้า อ่าพระลึกลับ เอาพระลึกลับนั่นแหละบ่ได้ลงนะ
ค่ะ
<laughs> ว่าเป็นหยัง นี่นะ ก็ เฉพาะต่องวดก็ ประมาณนี้
ค่ะ
ประมาณนี้ให้ต่องวดเพื่อเป็นแนวทางไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วสรุปคันแม่นอาจารย์จุดธูปอันนี้ก็ ถือว่าอยู่ภูมินี่ก็ไปจุดธูปอยู่ดอก
อืม
พอไปนั่งเบิ่งพิจารณาอยู่ต้นไม้ใหญ่เพิ่นก็เห็นเป็นแบบนี้
โอ้
ก็เลยไปเสี่ยงทายเบิ่ง
ค่ะ
เสี่ยงทายเบิ่งเสี่ยงทายมา กับมือย้ำอีกทีนะมือมือนั่นก็ก็สิรอขันน้ำมนต์ก่อน
ค่ะรอขันน้ำมนต์ว่ามัน
อ่าวันที่สิบสอง
ว่าสิออกมาตรงกันบ่เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นว่าสิมาตรงกันบ่
ค่ะแต่ต่องวดมานี่ได้นิมิตได้หยังบ่คะได้นิมิตบ่
บ่อาจารย์บ่ได้นิมิตเด้
ได้บ่บ่ได้นิมิตเลย
บ่นิมิตเลย
นะ
มีก็ลองไปวางเบิ่งแนวทางเบิ่ง
อืม
นะ เพราะว่า ขันน้ำมนต์อาจารย์มันก็เข้าติดต่อกันเนาะ
ค่ะ
เข้าติดต่อกัน
ว่ามันสี่งวดนี่แล้วบ่คะอาจารย์
นี่งวดที่สี่ถ้าเข้าอีกก็สิเป็นงวดที่สี่
เนาะ งวดที่สี่นี่เนาะค่ะ
แม่น
หนึ่งเจ็ดเป็นจังได้จังบ่คิดบ่คิดมักมักแต่ตัวอื่นแหมอาจารย์โอ้
แม่นแม่นเพราะว่าอาจารย์ให้ติดตามอยู่อาจารย์ก็เน้นย้ำเน้นย้ำให้ว่าให้เบิ่ง
ค่ะ
ขันน้ำมนต์เท่านั้นเพราะว่าทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดได้
จ้ะ
แต่ว่าวางไว้เป็นแนวทาง
ค่ะ
แนวทางเพื่ออ่าผู้ เอฟ ซี เพิ่นติดตามเพิ่นก็หาเพิ่นจับทางดึกได้เพิ่นก็สิได้จังซี้ให้โชคให้ลาภประมาณนี้ก็เบิ่งมาหนึ่งได้เต่าแม่นบ่เต่าก็บ่แน่คือกันก็เลขงามคือกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
เฉพาะถ้าเลขเต่ามันก็ทุกตัวอาจจะมีสิทธิ์เข้าเพราะว่ามันยังอยู่ต้นอยู่นะ
ค่ะ
มันสิเข้าไปฮานอยหรืออิหยังไปจั่งซี้มันก็อาจสิเป็นไปได้
ค่ะ จ้ะ
ให้ลองพิจารณาเบิ่งอือฮึ เอาก็ขอให้โชคดีมีชัย
ค่ะสะ
สู่ผู้สู่คนเด้อที่ติดตามก็ถ้าเป็นโชคแล้วก็อาจารย์ก็นั่นล่ะก็บ่มีหยังหลายก็สิอยากให้มีสายบุญร่วมแหน่
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็บ่ได้ขอก็แต่ว่าสายบุญก็ร่วมสร้างบุญแหน่เด้อให้โชคดีสู่ผู้สู่คน
ค่ะ
เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องอ่าพรพารวยหรือ
สุพารวย
สู้พารวยก็ได้ก็ขอให้โชคดีมีชัย
ค่ะ
ให้มันๆเด้องวดวันที่สิบหกนี่เนาะ
ค่ะ
สิบหกที่จะถึงนี่อ่ะ
ค่ะ
อ่ะเจริญพรเจริญพร
ค่ะ สาธ
สาธุสาธุ
ุสาธุค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นแนวทางจากพระลึกลับเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ลึกลับเฮาเนาะค่ะ ก็ไปพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องเด้อ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดค่ะ แต่ที่แน่ๆงวดที่แล้วเต็มๆนะคะ พี่น้องปองปายค่ะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะคะ พี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ พี่น้องมักส่วนมากเลขธูปนี่เนาะค่ะ เลขธูปเพิ่นก็ภูมิก็ได้เลขหกเก้าแปดเนาะค่ะ ถ้าสิวิ่งนี่เล่นเลขวิ่งนี่วิ่งเก้าเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ วิ่งเก้านะคะ แล้วก็ส่วนเลขภูมิอยู่บ้านพระลึกลับเนาะค่ะ เลขภูมิได้สามสองห้าแล้วก็สองหกค่ะ พี่น้องค่ะ ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็เลขธูปบ้านพระลึกลับเนาะค่ะ ก็ได้หกหกสองนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ ก็เป็นเลขที่สวยงามเนาะค่ะ พี่น้องก็เอาไปพิจารณานะคะเด้อค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะคะเด้อทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทาง หรือว่าพ่อแม่พี่น้องป้องไปท่านใดอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ซึ่งทางวัดเพิ่นก็กำลังสร้างกำแพงเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ถ้า เอฟ ซี พี่น้องป้องไปท่านใดโชคหมานอยากร่วมสร้างกำแพงกับพระอาจารย์ก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะติดต่อมาได้เด้อโศกๆมันๆแล้วอยากเฮ็ดบุญเด้ว่าซั่นค่ะพี่น้องก็ติดต่อทางแอดมินมาได้เด้อค่ะเด้อหรือว่า สิโทร มาเบอร์พรพารวยเราขอเลขบัญชีพระอาจารย์ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเดี๋ยวแอดสิขอเลขบัญชีให้พระอาจารย์ให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแล้วก็สิมีแนวทางฝากแถมนะคะนี่ของแถมของแถม ก็เป็นเลขพญาเต่าหนีตายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเลขพญาเต่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นหนีตายมากกับตัวนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะพญาเต่าหนีตายเพิ่นก็เอามาเพิ่นมาปล่อยลงในน้ำเรียบร้อยเนาะค่ะ ค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อมักบ่มักก็ค่อยว่ากันเนาะค่ะเอาไป วิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะว่ามักบ่ถ้ามักก็จัดจวดจัดฟาดบึ้มไปโลดค่ะถ้าบ่มักก็ผ่านค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พี่น้องป้องปายทุกท่านเนาะค่ะโชคดีมีชัยตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงค่ะ ลำลำรวยๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ